ทาคาโยกิ คิมุระครับประธานบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับขึ้นถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับบนเวทีด้วยนะฮะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับมิสเตอร์ฮิโรยุกิโยชิโมโตะครับรอง พรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อของเรานะครับ และก็อีกหนึ่งซีนนะครับผม ชาเทศนะครับรองผู้จัดการใหญ่นะครับฝ่ายขายนะฮะและพัฒนาเครือข่ายนะครับบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับขึ้นถ่ายภาพบนเวทีด้วยนะครับ เชิญเลยนะฮะ เมื่อกี้เราก็ได้ดูนะครับผมสำหรับภาพยนตร์โฆษณาไปแล้วเรียบร้อยนะฮะที่มาที่ไปนะครับก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์โฆษณาอีก ส่วนน้องพีทพัชระนะฮะเดี๋ยวอยู่กันก่อนบนเวทีนะครับพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรานะครับน้องพีทสวัสดีครับ ครับผมน้องพีทนะฮะจังหวะที่ขับออกมาครับสำหรับ New Nissan Juke เมื่อกี้นี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับน้องพีทครับ ครับผม ก็เน้นการขับขี่นะครับแบบประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุดนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะสามารถเดินชมแล้วก็เดินสัมผัสนะครับสำหรับ New Nissan Juke ของเราได้นะครับทั่วงานเลยนะฮะตรงนู้นก็มีโชว์นะครับด้านขวาก็มีนะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็มีนะครับสุดท้ายครับผมนะฮะวันนี้ครับมิสเตอร์คิมุระนะครับก็ฝากขอเรียนเชิญนะครับสำหรับ